คุณผู้ชมคะวันนี้มีการตรวจสอบซากช้างที่ถูกพบว่าถูกฆ่าตัดหัวที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี และจากการตรวจสอบนะคะพบว่าไม่ใช่ช้างเพศผู้อย่างที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเปิดเผยเมื่อวานนี้นะคะพบว่าเป็นเพศเมียและเมื่อผ่าท้องแล้วพบว่ามีลูกช้างอยู่ในท้องด้วยขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะที่ถูกต้นสังกัดตั้งกรรมการสอบสวนความผิดทั้งที่พยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ สัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานร่วมกันผ่าพิสูจน์ซากช้างที่พบเมื่อวานนี้ใกล้บริเวณอ่างเก็บน้ำกระร่าง 3 ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีโดยพบว่าเป็นช้างเพศเมียและยังผ่าพบซากลูกช้างในช่องท้องด้วย คาดว่ามีอายุใกล้กำหนดคลอดเพราะว่ามีอวัยวะครบทุกส่วนแล้วนอกจากนี้ยังพบหัวกระสุนขนาด.22 แมกนัมฝังอยู่ในท้องช้างคาดว่ามีวิถีกระสุนยิงจากด้านหน้าในระยะประชิดส่วนหัวกะโหลกของช้างที่ถูกตัดออกจากลำตัวและถลกหนังและมีร่องรอยคล้ายถูกยิงได้ส่งไปเอ็กซเรย์เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลสัตวแพทย์หัวหิน
ตั้งแต่หน้าอก ตรงไหล่ขวาเข้าไป ยิงบริเวณนี้นะครับแล้วก็กระสุนเนี่ยไปนอนอยู่ข้างตัวลูกช้าง ก็จากหน้าอกไปถึงกระเพาะเนี่ยระยะทางเป็นเมตรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิถีกระสุนคิดว่า.22ยกเว้นอาจเป็นศูนย์กระสุนขนาดเล็กไม่สามารถจะทำลายช้างได้หรือว่ายิงไม่เข้าช้างเนี่ย ทฤษฎีนี้ก็คงต้องคิดกันใหม่ต้องคุยกันใหม่
การพบว่าเป็นช้างเพศเมียไม่ได้เป็นตัวผู้ที่ถูกล่าเพื่อเลาะเอางาอย่างที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานตั้งข้อสันนิษฐานเมื่อวานนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าผู้ฆ่าช้างต้องการอะไรขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานยังยืนยันกับไทย PBS ว่าช้างตัวที่พบตายก่อนหน้านี้เป็นช้างเพศเมียซึ่งนักวิชาการบางคนเข้าใจผิดไปเองว่าเป็นเพศผู้ ส่วนที่อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตั้งคณะกรรมการสอบสวนและมีคำสั่งห้ามนายชัยวัฒน์ให้สัมภาษณ์เพราะทำให้เกิดความสับสนนายชัยวัฒน์บอกว่าพร้อมที่จะให้ตรวจสอบเพราะมั่นใจในการทำงานของตนเอง ทางด้านนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติที่ลงพื้นที่ตรวจสอบซากช้างด้วยกำชับให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มประสิทธิภาพการลาดตระเวนเพื่อป้องกันการลักลอบล่าช้างอีกรวมถึงหาทางแก้ปัญหาช้างเข้าไปหากินในพื้นที่เกษตรซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ช้างถูกฆ่า